สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .สาม นะครับ เป็นนักเรียนม .สาม ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action สาม นะครับนักเรียนครับ นักเรียน เข้ามาถึงตรงนี้นะครับ ครูได้สอน ภาษาอังกฤษจากหนังสือ Action สาม มาให้นักเรียนม .สาม ทุกคนเลยนะครับ ความจริงแล้วทำทุกระดับชั้นนะครับ ทั้งม .หนึ่ง ม .สอง แล้วก็ม .สาม นะครับ ก็ทำมาให้นะครับ ก็เป็นการ เอ่อเอาไว้ เตรียมตัวเรียนหรือเอาไว้สรุปตอนที่นักเรียนได้เรียนมามาก็ได้นะครับ อย่าลืมว่า จะเป็นประโยชน์มากถ้าเกิดนักเรียนเข้ามาดูล่วงหน้าหรือดูสรุปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยครับว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ นะครับ บอกคุณพ่อคุณแม่บอกผู้ผู้ปกครองนะครับ บอกคุณครูด้วยว่าเออครูสุวัฒน์ก็ทำ สอนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action ไว้ให้แล้วนะครับ เอาไว้ เตรียมตัวเรียนจะได้เรียนเก่งๆนะครับ โอเคนะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนครับ เรามาเริ่มกันครับ ครับเราจะมาดูโมดูลสามนะครับโมดูลสามของหนังสือ Action สามสำหรับเรียนม .สาม นะครับ ที่เรียนภาษาอังกฤษในหนังสือ Action สาม นะครับ โมดูลสามเรามาดูกันว่า มีในเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างที่เราจะได้เรียนกันนะครับ เป็นโมดูลสามเป็น travel travel แปลว่าการเดินทางนะครับ What's in this module โมดูลนี้มีอะไรครับ Type of holiday นะเกี่ยวกับวันหยุดนะ holiday destination นะจุดหมายปลายทางของวันหยุดนะครับ Holiday experience ประสบการณ์เกี่ยวกับวันหยุด Present perfect with already การใช้ present perfect กับ กับ adverb already นะครับ present perfect already yet just since for present perfect นะครับทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ present perfect con นะครับก็เหมือนกันนะครับกำลังทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันก็กำลังกระทำอยู่นะครับ present perfect con present perfect กับ past simple นะครับก็ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันส่วน past simple ได้ทำเสร็จแล้วนะครับ จบไปแล้ว Making accepting and refusing invitation นะการ การเชิญชวนชักชวนนะครับ การตอบรับและการปฏิเสธ การเชิญชวนคำเชิญครับ หลายเรื่องเหมือนกันนะ อันนี้ให้หาเรื่องต่างๆที่อยู่ตามหน้านะครับ รูปหนึ่งรูปสองนะครับมาดูคำศัพท์นะครับคำศัพท์ holiday time เกี่ยวกับวันหยุดนะครับ ให้ฟังนะครับ นี่อยู่ข้างล่างมีสแกนนะครับ นี่สแกนตัวนี้ก็จะเปิดฟังได้นะครับ หยุดไว้นิดนึงนะครับเผื่อนักเรียนจะสแกน โอเค มาดู crowded beaches ก็คือชายชายหาดที่มีคนหนาแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับ boring nightlife นะครับชีวิตยามค่ำคืนที่น่าเบื่อ freezing cold นะครับ หนาวเย็นจนแข็งเลยนะครับ nice hotel โรงแรมที่ดีนะครับ top class restaurant นะครับ เป็นภัตตาคารที่ที่อยู่ในระดับดีมากเลยที่อยู่ระดับบนระดับท็อปเลยนะครับ warm and sunny อบอุ่นและมีพระอาทิตย์ส่องแสงจ้านะครับเป็นลักษณะอากาศ excellent view นะครับมีการมีที่มองเห็นสวยมากงามมากเลยนะครับ delicious dish นะเป็นเป็นอาหารที่อร่อยนะครับ dish นี่ก็คืออาหารรายการอาหารนั้นนะเป็นรายการที่อร่อยนะ dish ก็หมายถึงจานหรือชามนั้นนะครับ fabulous shop นะครับ เป็นร้านที่ fabulous นะครับ fabulous นี่แปลว่าเป็นในทางดีหรือเปล่านะ fabulous เป็นร้านที่เป็นไงครับ F A B fabulous นะเลิศนะครับดีมากนั่นเองนะครับ fabulous shop เป็นร้านเลิศเลยนะครับ ดีมากเลย relaxing atmosphere นะครับ มีบรรยากาศที่ผ่อนคลายนะครับเอ่อ scorching hot ร้อนแบบไหนครับเนี่ย ร้อนมากๆหรือเปล่านะครับ S C O R ร้อนแบบร้อนมากๆ ไหม้เกรียม ร้อนระอุนะครับ scorching hot ร้อนระอุ ร้อนระอุ
Scorching.
Scorching นะครับ scorching hot ร้อนแบบร้อนระอุ cold and chilly นะเย็นเย็นสบายนะครับ impressive sight sight ก็มีที่ที่มองเห็นนะครับ มองเห็น impressive น่าจะเป็นในทางดีนะครับ อาจจะเป็นมีวิวสวยอะไรอย่างนั้นนะครับ impressive มี impressive sight ก็คือมีมีวิวที่สวยงามน่าประทับใจนะครับประทับใจ impressive นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นรูปที่เขาให้ทำหนึ่งสองอันนี้นะครับลองดูนี่ อันนี้หนาย่าอันนี้แน่นไปหมดเลยนะครับ Think discuss the following. Do you like quiet or adventurous holiday? ชอบวันหยุดที่เงียบๆหรือวันหยุดที่ไปผจญภัย <laughs> Why? ทำไมนะ Which of the following are the most important to you? Why on ระหว่างถ้าไปวันหยุดแล้วอันเรื่องราวพวกนี้สำคัญกับคุณขนาดไหนนะครับก็แล้วแต่นะครับ แต่ละคนก็จะมีจุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถามเหตุผลด้วยทำไมถึงสำคัญนะครับ Friend เพื่อน weather อากาศ activity กิจกรรม site ที่ไปดูนะครับ accommodation ที่พักนะครับ entertainment ที่ที่เกี่ยวกับเอาที่เกี่ยวกับความสนุกสนานความบันเทิงนะครับ shop ร้านร้านค้าอะไรแบบนั้นนะครับ Does travel broaden the mind นะครับบอกว่าการเดินทางทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นหรือเปล่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่จะได้เรียนใน unit Module สามนะครับ เรามาดูรายละเอียดข้างในนะครับ มาดู Unit สาม เอ ครับ Places to visit สถานที่ที่ไปนะครับ อันนี้ reading นะครับลองเปิดฟังได้นะครับ ถ้าเกิดสแกนเมื่อกี้แล้วนะครับ Jules Undersea Lodge นะครับ ใต้ทะเลครับ เกี่ยวกับไปเที่ยวใต้ทะเลดูที่เขาทำไงนะครับ Have you ever ever woken uh, woken up to see a pair of angelfish นะคิดเคยไหมว่าไปเห็นปลานางฟ้านะครับ มันมองคุณ outside your bedroom window ข้างนอกหน้าต่างห้องนอนของคุณ Have you ever dived twenty-one feet below the surface เคยดำน้ำลึกไป ยี่สิบเอ็ด ฟุตไหม of the sea to reach your hotel ดำน้ำ ยี่สิบเอ็ด ฟุตเพื่อไปยังโรงแรมที่พักของคุณ If not, then you have never visit ถ้าเกิดไม่เคยแล้วก็คุณก็ยังไม่เคยไป Jules นะครับ Undersea Lodge นะครับ แสดงว่าไม่เคยไป Jules Undersea Lodge แน่นอน Name in honor of Jules นะ Verne นะ author of the classic novel twenty thousand Leagues Under the Sea นะครับสองหมื่นอ่าสองหมื่นห้าพันไมล์ใต้ทะเลลึกมั้งนะครับเป็นเรื่องนั่นเองนะครับถ้าไม่เคยยินก็แสดงว่าไม่เคยอ่านเรื่องนี้นั่นเองนะครับ The Lodge is in Key Largo นะครับ ฟลอริดาอยู่ที่ฟลอริดานะฮะ And Spa is the world's only underwater hotel มีเป็นโรงแรมใต้ทะเลแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ Staying here การพักที่นี่ is quite an experience as guests ไปไปพักที่นี่ก็จะเป็นเป็นประสบการณ์ในการเป็นแขกนะครับ have the opportunity to relax ที่จะไปพักผ่อนจริงๆนะ do scuba ไปดำน้ำนะครับ diving ไปกระโจนน้ำ and get to know รู้เรื่องราวแก่ underwater world นะครับ โลกใต้น้ำ That so few มีน้อยมากนะครับ ที่ have ever visited ที่เคยไปที่ไปเที่ยวไปเยี่ยมมานะครับ เป็นเรื่อง Jewels Under Sea ตลอดนะข้อ B เป็น Edinburgh Ghost Walk นะครับ เป็นไปเดินไปเดิน ไปเดินดูผีที่เอดินเบิร์กนะครับ Edinburgh has always been an idea of city break destination นะครับนะเอดินเบิร์กเนี่ยเป็นที่ที่เป็นจุดที่น่าไปนะครับ is impressive ประทับใจ impressive castle นะมีปราสาทนะครับ numerous museum นะครับ มีพิพิธภัณฑ์ที่น่ากลัว and gallery มี gallery นะครับ ร้านขายนั่นเอง top class restaurant นะครับ มีมีภัตตาคารอยู่ระดับท็อปเลยนะครับ and fabulous ที่น่าประทับใจนะครับ attract thousands of tourists every year มีนักท่องเที่ยวมาทุกปีเลยนะครับ There is more of Edinburgh than meet the eyes นะครับ มีมากกว่าเอดินเบิร์กนะ มีมากกว่าที่ the eye นะครับ It's narrow street ถนนแคบๆนะครับ narrow นี่แคบนะครับ โอ้โห dark scene นะครับมีมืดมืด of the city's past นะครับจะมีฉากมืดๆครับ Have you ever seen ghost เคยเคยเห็นผีบ้างไหมนะครับ เจอผีไหมถ้าไม่เคยแล้วก็ go on อ่า spooky evening ไปไปตอนค่ำสินะครับ ไปเดินตอนค่ำ around the around the old town ที่เมืองเก่านะครับ Ghost Tour เป็น Ghost Tour นะครับ ทัวร์ผีครับ Have been a major attraction ก็เป็นที่ที่ไปดูกันมากเลยในเอดินเบิร์ก for years หลายปีมาแล้วนะครับ The best guide ไกด์ที่ดีที่สุด can take you on the late night พาคุณไปในกลางคืนนะครับกลางคืน กลางคืนดึกๆนะครับ Walk through the dark alley เดินไปตามทางที่มืดนะครับ Underground Vault นะเป็นทางใต้ดินนะครับ และ and desert churchyard ไป churchyard ก็สวนหลังโบสถ์นะครับ Listen to the ghost story ไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผีนะ Watch the shadow ไปไปดูเงานะครับ ไปดูการเต้นของเงาเงา Ghost uh, shadow dance and explore the real nature of ghosts นะครับลงไปไปดูผีตามธรรมชาตินะครับ When night fall ตอนที่ตอนค่ำคืนนะครับ in Edinburgh are you ready to meet its past พร้อมที่จะไปดูอดีตของมันหรือยัง ก็น่ากลัวดี <laughs> อันนี้นะครับ สาม เอ Find word one to five in a text match them to their meaning นะครับ จับคู่กันให้มีความหมายตรงกันนะครับ ต้องหาความหมายด้วยนะครับ ข้อ สี่ vocabulary ครับ สาม นาที Think of as many words as possible หาคำตามคำหาคำให้มากที่สุดครับ related to holiday เกี่ยวกับวันหยุดนะครับ to add to the mind map ที่จะมาเพิ่มใน mind map นี้นะครับ เกี่ยวกับ holiday ครับเอามาหาอะไรมาเพิ่ม เกี่ยวกับวันหยุดนะครับ กิจกรรมสถานที่การเดินทางนะครับที่พัก speaking ครับการพูดในการฟังครับ people activity ในกิจกรรมกับคนมาดูว่าใครนะครับ ก็ต้องฟังก่อนนะครับ ถึงว่าจับคู่ได้ว่าใครทำอะไร อันนี้ tense ครับ present perfect นะครับเรามาดู present perfect เป็นยังไงนะครับ นี่ประโยคบอกเล่า ประโยคคำถามประโยคปฏิเสธโทษนะครับ นี่ประโยคคำถามนะตอบรับอย่างสั้นนะครับ ตอบรับตอบปฏิเสธนะครับ ตอบรับ yes ตอบปฏิเสธ no นะครับ เรามาดูครับ present perfect นะครับเขาบอกว่า form รูปแบบของมันคือมี have หรือ has บวก verb ช่องสามนะครับ play the irregular นะครับ done play เป็น regular verb ก็คือพวกที่เติม ed นะครับ พวกที่เปลี่ยนรูปก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่า done ก็เป็น irregular verb นะครับ They have traveled abroad เห็นไหมครับ traveled they ต้องใช้ have นะครับ she ต้องเป็น has she has traveled abroad ได้นะครับ ประโยคปฏิเสธก็มี have has แล้วตามในปฏิเสธก็มี not กันแล้วกันนะครับ We haven't taken a bath she hasn't taken a bath ประโยคปฏิเสธนะประโยคคำถามก็ I have has ขึ้นหน้าไม่ยากครับ การตอบก็ตอบ Yes I have. Yes you have. Yes she has. No she hasn't แล้วแต่ครับ ไม่ยาก ในวิธีใช้ครับ เข้าใจ present perfect to talk about ในการพูดถึงอะไรครับ ก็บอก an action การกระทำครับ that started in the past ที่เริ่มมาตั้งแต่อดีต and continue ยังทำอยู่ในปัจจุบันนะครับทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ present perfect นะครับ They have been friends พวกเขาเป็นเพื่อนกัน for ten years แสดงว่าเป็นเพื่อนกันเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็เป็นมาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันรวมเวลา สิบ ปีนั่นเองนะครับ Experience ครับ I have been to Paris twice. Twice แปลว่าสองครั้ง ฉันเคยไปปารีสมาสองรอบและ have been have been นี่ไปแล้วมาแล้วนะครับ แต่ have gone ไปแล้วยังไม่กลับนะครับ อย่าลืมจำไว้จำไว้ใช้ด้วยนะครับ An action which happened at a unstated time การกระทำที่ไม่แน่ไม่เวลาแก่เวลาในอดีตนะครับ He has broken his leg จำไม่ค่อยได้ แต่ว่าทำเป็นเรื่องราวที่ทำในอดีตนะครับ When we don't know จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับใช้ present perfect ได้ ความจริงเป็นเรื่องราวในอดีตนะครับ แต่ไม่ไม่กำหนดเวลา Time expression ครับ ตัวบอกเวลาครับ Already เรียบร้อย never ไม่เคย ever เคยไหม yet แล้วหรือยังนะครับ just เพียงแค่ before ก่อน since ตั้งแต่นะครับ for เป็นเวลารวมแล้วเท่าไหร่นะครับ Put the verb in the bracket into present perfect นะครับ ใช้กริยาที่ให้มาให้เป็น present perfect นะครับ อย่าลืมนะครับ have หรือ has แล้วแต่ประธานนะครับ และตามด้วย verb ช่อง สาม ที่ให้มาเป็น verb ช่อง หนึ่ง ครับ อย่าลืมเปลี่ยนเป็น verb ช่อง สาม นะครับ เก้า writing สาม บี ครับ out of the ordinary ออกนอกความปกตินะ ordinary ปกติครับ cool spot จุดที่เยี่ยมมากเท่มากเป็นเรื่องอ่านนะครับ ลองฟังก่อน cool ก็หนาวเย็นนะครับหรือเท่ก็ได้นะ spot จุด อันนี้จุดที่หนาวเย็นนั่นเอง เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ลองฝึกอ่านดูนะครับ แปลให้เยอะแล้ว ผมก็สองอ่านเรื่องใหม่นะครับ แล้วก็เติมให้สมบูรณ์นะกับเพื่อนนะครับ ข้อสามหาวลีในเนื้อเรื่องนะครับก็มีความหมาย make sentence using phrases in the text เอาเอาเอาวลีในเนื้อเรื่องมาใช้นะครับ อันนี้ไวยากรณ์นะครับ การใช้ present perfect ครับ present perfect ที่เป็น already yet already ก็แล้วหรือยังนะ yet นี่เป็นปฏิเสธหรือคำถามนะครับ just เพิ่งนะครับ since ตั้งแต่นะครับ for เป็นเวลาความยาวนานของเวลานั่นเองนะครับ อันนี้เขาอธิบายไว้ข้างล่างครับ ยกตัวอย่างด้วย ว่าอะไรใช้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อกี้พูดแล้วนะ ข้อหกเขาบอกว่า John is leaving for one week holiday John กำลังไป holiday หนึ่งสัปดาห์นะครับ at a sport camp ที่แคมป์กีฬาครับ Look at the list ดูรายการนะครับ ที่จะทำให้ประโยคคนนั้นเป็น already เรียบร้อยแล้ว หรือ yet แล้วหรือยังนะครับ หรือไม่นะครับ ถ้าเป็นปฏิเสธ He has already booked his flight อ่าเนี่ยจอง flight เรียบร้อย He hasn't bought a new tracksuit yet นะเป็นเป็นปฏิเสธหรือคำถามนะครับ ใช้ yet yet จะอยู่ท้ายประโยคนะครับ ข้อเจ็ดทำไปข้างประโยคครับ use present perfect แล้วก็ใช้ just just แปลว่าเพิ่งทำนะครับ เพิ่งจะ หลัง have หลัง has นะครับ present perfect con ครับทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็กำลังทำอยู่นะครับ ข้อเก้า past simple versus present perfect past simple กับประธาน verb ช่องสองนะครับ present perfect ก็ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แต่ past simple นี่เสร็จแล้วจบแล้วนะครับ We stayed there last summer. I have lived here for two years. อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ อาศัยที่นี่เป็นเวลาสองปีนะข้อสิบครับบอก put the verb in the blanket เอากริยาที่ให้มาในวงเล็บนะครับ เปลี่ยนให้เป็น present perfect หรือ past simple นะครับก็ดูว่าเป็นเหตุการณ์ที่เสร็จหรือยัง หรือทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเท่านั้นเองนะครับ Niagara Falls นะครับน้ำตกไนแองการาครับ ที่เขาให้มาเป็น verb ช่องหนึ่งทั้งหมดนะครับ จะเป็น tense past simple ก็เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับ ดูกริยาดูตัวช่วยบอกนะครับ ถ้าเป็น present perfect ก็จะมีตัวช่วยที่ต้องใช้กับ present perfect นะครับ have หรือ has ตามด้วย verb ช่องสามนะครับ มี since มี for มี just มี yet อะไรอย่างนั้นนะครับ ลองดูดีๆครับ โอเค เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับ ในการเตรียมตัวหรือว่าในการเอ่อเอาไว้สรุปบทเรียนนะครับ เปรียบเทียบการเรียนการสอน สำหรับคุณครูที่ในห้องเรียนด้วยนะครับ แล้วก็มา มาดูที่ครูด้วยว่า จะทำให้นักเรียนได้เรียนกับครู สองคนนะครับ ก็จะทำให้เก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ กับหนังสือ Action ของนักเรียนชั้นม .สาม นะครับ หวังว่าคงคงเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ